เมื่อวานนี้ผมเพิ่งกลับมาจากปราจีน ก็มาถึงที่บ้านมุงก็ตอนค่ำนะ บ่ายเอ้ยสัก ทุ่มแล้วมั้งหลังจาก ส่งไอเลที่ พวกสูงประมาณสักหกโมงนะมาถึงบ้านน่าจะทุ่มทุ่มนิดๆเช้ามาก็ เช้ามาก็ บ้านอยู่นี่นะ เช้ามาก็แต่งต้นไม้รอบบ้านหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วก็ อ่าเสร็จแล้วก็ไปนาขาม นาขามอยู่นี่ นาขาม มาถึงตรงนี้จอดมอไซค์ตรงนี้ไอ้กิ่งไม้มัน ลู่ลมนะก็เดินมาถึงตรงนี้ เช้านี้นะแต่งกิ่งไม้ตัดต้นอ้อยหน่อย นาขามไม่เป็นอะไรไม่มีอะไร น้ำเต็มสระแล้วตอนนี้นะ ที่พี่สุพันธ์ถามว่าไอ้นั่นอ่ะผมก็กลับจากเนี้ยผมก็มาที่บ้าน แล้วก็ไปหาพ่อที่ โกดังพ่อกำลังขายสีอยู่หรือ สีถั่วสีข้าวโพดถอดชั่งกิโลขายอยู่ ผมกลับมาก็ก็ <coughs> มา จะไปดูอินทผลัมที่ไร่ เข้าไปก็แวะเข้าไปในนี้แหละนะ ก็ไม่ใช่ ไป ไปทางนี้ก่อนนะ จำไม่ได้ระหว่างไหนก่อนมาตรงนี้มาเจอตรงนี้ก็ มาเจอหลุมหลุมที่ว่าเนี่ยหลุมที่ว่าอยู่ตรงนี้ นะรถผมจอดอยู่ตรงนี้มอไซค์นะถ้าเห็นในในภาพต่อไปผมเอ่อไดมิเตอร์น่าจะสักหกเจ็ดเมตรได้นะ ผมเปิดให้ดูเลย ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ <coughs> อ่า ผมก็ไปยืนข้างๆรั้วนะพยายามมองไปที่ชั้นหินตรงนี้ <laughs> เผื่อจะมีทองถ้ามีทองผมจะลงไปเอาเสี่ยงลงไปเอา <laughs> ไม่มีนะ ก็ อันนี้รถมอเตอร์ไซค์มันจอดตรงนี้ <coughs> มีวิดีโอนิดหน่อยนะเดี๋ยวดู ไม่ได้พูดอะไรนะ ก็มีรูปนี้ รูป นี้นะไม่เห็นมอเตอร์ไซค์รูปมุมกว้าง นะ แค่นี้นะไม่มีอะไร <coughs> ก็มาดูแผนที่ต่อ แต่จากนี้ผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะเพราะว่ามันน่าจะเป็นลักษณะว่า ไม่รู้ เขามันอาจจะเป็นโพรงแล้วก็ฝนตกมาแล้วก็มันก็ยุบลงไปอย่างนั้นนะมั้ง เพราะว่าลักษณะที่นี่ก็ตามคลองตามอะไรมันไม่อุ้มน้ำอยู่แล้วนะ ฝนตกแป๊บเดียวมันก็หายมันก็มาที่ถ้ำเดือนถ้ำดาวนี่เจอเด็กสี่ห้าคนเล่นน้ำอยู่ก็ไปบอกเด็กมันว่าอย่าเพิ่งเล่นน้ำมันยังไม่ค่อย สะอาดไม่ไม่รู้เด็กมันจะเชื่อหรือเปล่าแล้วกลับมาก็มาดู อินทผลัมข้างในนี้นะ ไปไล่เก็บมากินหน่อยนึงก็ยังไม่เข้าท่ารสชาติไม่เข้าท่านะ ก็แจ้งข่าวพี่สุพรรณไว้ ชื่อตะสอนนะแสงแก้วก็ เป็นญาตินะมั้งญาติ <laughs> เพราะบันมุงมันแสงแก้วเยอะ <laughs> แต่ว่าอันนี้นี่นี่นาวรูนะ ก็ นาวรูกับนี่ก็ห่างกันสักร้อยเมตรได้มั้ง เนี่ยจากนี่นะ แต่ที่ โฉนด ของพี่สุพรรณอยู่ตรงนี้ ก็ห่างกันสัก กิโลหรือมั้ง ไม่มีปัญหาหรอก <laughs> ไม่รู้บันมุงจะยุบหรือเปล่า <laughs> โอเคอ่ะแค่นี้แจ้งเพื่อทราบ